สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ได้ฤกษ์กลับละค่ะทำงาน ทุกคนคะ อันนี้ก็เป็นสนามบินอุบลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านนอก มีร้านค้าค่ะทุกคน ก็มี coffee shop เยอะอยู่นะคะ ในสนามบิน อันนี้เป็นแบบเขาต่อเติมเหมือนกับว่าต่อเติมขึ้นมาใหม่ ก็ผู้โดยสารสามารถนั่งได้ตลอดแนวตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ ผู้โดยสารเยอะนะคะวันนี้ มาแล้วค่ะทุกคน เครื่อง landing แล้วค่ะ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน เดี๋ยวรอเขาวนมาจอดที่ gate ทุกคนคะ เครื่องวนเข้ามาจอดแล้วค่ะ ดูเครื่องบินเทียบ gate ด้วยกันค่ะ นะคะ นานๆขึ้นทีก็ตื่นเต้นเลย ค่ะ วันนี้รถไปสายการบินไทยเวียดเจ็ทค่ะ เข้ามาเทียบ gate เวลา 17 นาฬิกาค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่เข้าไปแล้วค่ะ ทุกคนคะ นั่นค่ะ เหมือนอุโมงค์ เคลื่อนเข้าไปแล้วค่ะ เนี่ยทำขบวนไหมคะ แต่ว่าอันนี้กลายเป็นว่าทางขึ้นเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นทางขึ้นเครื่องเนี่ยค่ะ ที่จะไปเชื่อมต่อกับตัวเครื่องบินค่ะ ค่ะ รถสัมภาระก็ไปแล้วค่ะ ทุกคนคะเรามาดูด้วยกัน อันนั้นเป็นรถสัมภาระนะคะที่พ่วงไป ขณะเดียวกันก็อุโมงค์ทางเดิน ก็เข้าไปเชื่อมกับตัวเครื่องค่ะ อุโมงค์ทางเดินน่าจะเชื่อมต่อกับตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะรถสัมภาระก็ กำลังที่จะโหลด เข้าท้องเครื่องค่ะ
มีโคใจ จะเอาอะไรลูก ดีกว่าเนี่ยดีกว่า
ทุกคนเห็นไหมการโหลดใต้ท้องเครื่อง นะคะกำลังโหลดอยู่ อันนั้นก็จะเป็นสัมภาระกระเป๋า ของผู้โดยสารอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะทุกคน ผู้โดยสารก็ยังไม่ถูกเรียกนะคะ ยังไม่ถูกเรียกเข้าคิว เพื่อที่จะเตรียมขึ้นเครื่องค่ะ แต่ตอนนี้รถไม่แน่ใจว่าที่เกรดหนึ่ง จะมีสายการบินของนกแอร์ออกหรือเปล่า แต่วันนี้ขออนุญาตโฟกัสที่ไทยเวียดเจ็ทก่อนค่ะทุกคน ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะ ดูส่องสายการบินอื่นๆ ให้พี่ๆเพื่อนๆดูอีกครั้งค่ะ ออกไปแล้วคันหนึ่ง ขณะที่รถถ่ายตรงการโหลด กระเป๋าสัมภาระนะคะ ก็มีผู้โดยสารทยอยเข้าคิวเตรียมขึ้นเครื่องแล้วค่ะ อาจจะมองไกลๆนิดนึงค่ะ มีผู้โดยสารทยอยไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวรถก็คงต้องไปละ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่นั่งของไทยเวียดเจ็ทด้วยกันค่ะ ก็นานมากค่ะที่ไม่ได้ขึ้นไทยเวียดเจ็ท ประมาณ 3-4 ปีแล้วที่ไม่ได้ขึ้น แต่ ตอนที่เขาทำใหม่ๆอะค่ะ รถขึ้นไปแล้วครั้งหนึ่ง ตอนที่เขาวิ่งสายอุบลใหม่ๆค่ะ
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารแถวที่ 21 ถึง 30 นะครับ แถวที่ 21 ถึง 30 ก่อนนะครับ
โอ้ ทุกคนคะ โหลดเสร็จหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็รอผู้โดยสารขึ้นเครื่องค่ะกำลังเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องค่ะทุกคน
ประกาศจากสายการบินไทยเที่ยวบิน TVZ 225ซึ่งออกจากสนามบินท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ
รถก็ ได้แถวหน้า
ขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่บินออกจากแถวที่
ต้องขึ้นสุดท้าย
11 ถึง 20 แถวที่ 11 ถึง 20 ขึ้นเครื่องได้ที่ประตูทางออกหมายเลข5ชั้น2สายการบินไทยจะได้กับผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ
เนี่ยค่ะอันนี้คือก็คือ
และที่ที่ดีกับเราขอบคุณครับ
หลังเครื่องก่อน
Thank you for boarding, ladies and gentlemen.
เขาไล่จาก
It's an announcement from Thai
ด้าน หลังไปด้านหน้า ค่ะ
Flight VZ to depart bound for Suvarnabhumi International Airport.
เพราะว่า มันก็ง่ายนะคะทุก คนเพราะ
We would like to now passengers between row number 11 to 20.
ว่าทางขึ้นทางเดียว แล้วเวลาที่เราขึ้น
11 to 20 please boarding
ผู้โดยสารที่ เขาอยู่ด้านหลังลำอะค่ะ
for
ก็จะแบบ ไปก่อน
Thank you very much.
เราจะไม่ มันก็จะแบบเป็นระเบียบ มันก็จะง่ายต่อการขึ้นเครื่อง มันก็จะเร็วด้วย ที่อยู่ด้านล่างก็จะเป็นเกรด1ถึงเกรด4ค่ะ ก็จะเยอะอยู่ค่ะทุกคน วันนี้เยอะ ตอนแรกที่เข้ามาด้านในพอเข้ามาในโถงสนามบินน่ะ เหมือนกับว่าไม่เยอะ แต่พอ boarding pass เข้ามาแล้วอ่ะ โอเคเลย เยอะเลย แล้วก็ เวลาก็จะไล่ๆกันออกเหมือนกันกับรถไฟค่ะ แต่ผู้โดยสารก็คงอาจจะไม่ได้แบบเยอะเหมือนที่เราไปรถไฟ เพราะว่ารถไฟก็มีหลายตู้ใช่ไหมคะ ในหนึ่งขบวนก็มีหลายตู้ แต่อันนี้ก็เป็นลำลำหนึ่งก็บางทีก็200ที่นั่ง300ที่นั่งก็แล้วแต่ เครื่องเล็กเครื่องใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งจะเดินทางไปท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองกรุงเทพ ประตูทางออกสำหรับเที่ยวบินนี้เปลี่ยนแปลงจากหมายเลข3
ถึงคิวแล้วค่ะ <laughs> กำลังจะไป ขึ้นเครื่องค่ะทุกคนไปด้วยกันนะคะ
3372 ซึ่งเดินทางมาจากท่าอากาศยานดอนเมือง ได้มาถึงท่าอากาศยาน
สายการบินไทยจะได้เที่ยวบิน TVZ 225
วันนี้ลำใหญ่ค่ะทุกคน ไทยเวียดเจ็ทค่ะ นะคะ ก็เป็นทางขึ้นค่ะ เราก็เดินไปเป็นเหมือนกับที่เราเดินเป็นอุโมงค์อะค่ะ วันนี้ได้นั่งแถวหน้าเลยค่ะ ครั้งแรกในการขึ้นเครื่องบินแล้วได้นั่งแถวหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็สนุกมากๆ ประทับใจมากๆค่ะ ก็ขอบคุณสายการบินไทยเวียดเจ็ทค่ะ ที่น่ารักมากๆ ทั้ง พนักงานน้องๆ ทั้ง air ground ทั้งพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินคือทุกคนน่ารักแล้วก็ friendly มากๆเลย แล้วก็ ที่สำคัญคือโรสน่ะได้นั่ง แถวหน้าสุดเลย แล้วก็ได้เห็นการทำงานของพนักงานด้วยแบบทุกคนแข่งขันมากทุกคนแบบขยันขันแข็งมากคือ ตลอดเวลาคือการทำงานบนเครื่องนะคะ น้องทำงานตลอดเวลา แล้วก็บีบตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเวลาที่เรานั่งสายการบินของไทยเวียดเจ็ทเราปลอดภัย หรือว่าสายการบินอื่นๆ ก็คงจะเช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ รถไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยว กลับบ้านจะเข้าบ้านดึก สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
น่ารักค่ะ